สวัสดีค่ะ คุณแม่กุหลาบค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่กุหลาบค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมามาตามคุณแม่บ่ฝันเนาะ
จ้า
ค่ะแล้วงวดนี้ฝันแล้วเพิ่นว่าค่ะอ้าวเว้าสู่ฟังในคุณแม่ฝันจังไดนอ
ฝัน ก่อนสิฝัน อั่น ว่าหยิบ อั่น เอาไอ้แข้วหมูตันกับ อั่น แก่นขามสักยันต์ไว้ ขอเพิ่นให้มาล่ะ หลวงพ่อเพิ่นให้มาแล้วเอาเข้าไปเสี่ยงฝัน เข้าไปเสี่ยงฝันก็ไหว้พระ จมนะโมก็บอกว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็ให้ฝันดีก็ฝันอีหลี ฝันว่าได้สร้อยสามเส้นสร้อยอยู่ในตลับของเจ้าของอะล่ะ หยิบออกมาบัดไปเส้นเส้นหนึ่งเหลืองงามที่แรกเส้นที่สองอะตะขอดำเส้นที่สามผัดดำเลยทั้งเส้น
อืม
ก็เลยคิดว่ามันคือฝันแม่นแท้เพราะว่าแขวหมูตันนั่นหม่องที่ว่ากกแขวน่ะมันดำคือห้อยเขาเอาไฟจี้ให้มันหัก
ค่ะ
บัดที่นี่แก่นขามนั่นเพิ่นสักยันต์เพิ่นก็ลงสีเป็นสีดำหมดจั่งซี้นะเพิ่นเพิ่นแกะสลักเป็นยันต์เป็นหยังจั่งซี้
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าฝันดีว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีตัวนี่ว่าให้ฝันก็ฝันว่า
ค่ะ
ก็ฝันเท่านั้นล่ะก็หูเมื่อเพราะว่าฝันตอนแจ้งลุกตีห้าฝันแล้วก็ลุกตีห้า
อืม ฝันได้จักมื้อเลยคุณแม่
ฝันเมื่อวานนี่จ้ะ
ฝันเมื่อวานนี้เนาะ
จ้า
ค่ะ ขอถามคุณแม่บัดนี้ ก่อนที่คุณแม่สิฝันนี่คุณแม่เอาแขวหมูตันแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เอาเสี่ยงลงใต้หมอนแม่นบ่คะ
แม่นจ้ะ
อืม แล้วก็นอนทับแล้วก็อธิษฐาน
จ้า จ้า
อืม ค่ะ แล้วก็นอนฝันบัดนี้กลางคืนมา
จ้า
ฝันว่าได้สร้อยสามเส้น
จ้า
เส้นแรกนี่
เส้นแรกเหลืองงามเส้นประมาณบาทหนึ่งนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
ทั้งสามเส้นเส้นที่สองมองตะขอดำม้วนนั้นบ่ดำเส้นที่สามมันแม่นดำเหมิด
เส้นที่สองเด้บัดนี้ อืม เส้นที่สามดำเบิดเนาะค่ะ บาดนี้คุณแม่คิดว่าถ้าตีเป็นเลขสิเป็นเลขตัวใด
ก็คิดว่าเจ้าของฝันดีสิมีโชคบ่ก็คิดถ้าตีเป็นเลขก็คิดมักมักอันนั้นสี่ห้าศูนย์หรือว่าห้าสี่ศูนย์นี่ล่ะจ้ะ
สี่ห้าศูนย์หรือว่าห้าสี่ศูนย์
จ้ะ
เป็นหยังคือตีไปแนวนั้น
ก็คิดว่ามือนี่ก็ห้าผู้หญิงนี่ก็ตีได้ทั้งสี่ทั้งห้าซอยนี่ก็สี่แล้วจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันมีสามเส้นอยู่แต่ว่ามันอยู่ในตลับอยู่ในตลับเอามือหยิบขึ้นจังซี่นะ
อืม
เอามือหยิบขึ้นมันก็ที่แรกมันอยู่ในตลับ
ค่ะ
ตลับทองของเพิ่นนั่นล่ะบัดที่หยิบขึ้นหยิบขึ้นมันก็จะเป็นห้าล่ะผู้หญิงก็ห้าล่ะเนาะก็เลยคิดว่าสิมีห้ามีศูนย์มีสี่
อืม อืม
ถ้าแม่นถ้าแม่นสิว่าสองตัวก็มักสิสองศูนย์นำข้างล่างก็ได้
อืม ค่ะ ข้างล่างนี่สองศูนย์
สองศูนย์สามศูนย์จังซี่นะ
ค่ะ เพราะว่าสอยสอยนี่เป็นสี่เนาะค่ะ
จ้า
สอยเป็นสี่สอยสามเส้นสิบ่เป็นสามบ่
จังว่าสองศูนย์สามศูนย์นี่ล่ะ
ตลับนี่ก็เป็นศูนย์ถ้าสามตัวสิบ่เป็นสองสามศูนย์บ่คุณแม่สี่สี่สามศูนย์
จัง จ้า จังว่านี่แหละ
เป็นไปได้บ่
ให้ เอฟ ซี เราแปลเอา
ให้ เอฟ ซี ตีเอาเนาะค่ะ
จ้ะแต่ว่าย้านหามันมานำนี่น่ะ
ค่ะ แต่ว่าแนวทางของคุณแม่นี่ให้สองศูนย์สามศูนย์
จ้ะ
แล้วก็สี่ศูนย์แม่นบ่คะ
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์เนาะค่ะเลขสามตัวห้าสี่ศูนย์
จ้ะ
แต่ว่าเลขสองตัวนี่สองศูนย์กับสามศูนย์
จ้ะ จ้ะ
อืม
ก็สามตัวสิไปตัดเอาอันใดก็แล้วแต่
ค่ะ เป็นแนวทางของแม่กุหลาบเนาะ
จ้ะ
ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ คุณแม่กับฝันบ่ยาวฝันสั้นๆเนาะค่ะ เพิ่นได้ของดีมาเลยมาเสี่ยงใต้หมอน แล้วก็อธิษฐานก่อนนอนเนาะค่ะพอนอนแล้วฝันอีหลีว่าซั่นก็ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเทื่อได้โชคใหญ่กับคุณแม่เนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี่ก็ให้โชคมาแล้วหลายงวดเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีอะจ้ะ
มีซ้ำนี่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณแม่กุหลาบหลายๆบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่กุหลาบค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ แม่กุหลาบนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่า แต่ก่อนที่เพิ่นสิฝันนี่ เพิ่นไปได้ของดีมานำหลวงพ่อเนาะค่ะ หรือว่าพระอาจารย์เนาะค่ะ พระอาจารย์นี่เอาแขวหมูตันให้เพิ่นเพิ่นว่ากับแก่นขามเนาะค่ะ แต่ว่าเป็นแก่นขามนี่สักยันต์เนาะค่ะสักอักขระลงคาถาในหันเนาะค่ะ คุณแม่นี่ได้มาเนาะค่ะ พระอาจารย์เอาให้มาเพิ่นก็เอามาเฮือนเพิ่นเนาะค่ะพอเอามาแล้ว เพิ่นก็ว่าเบิ่งสิศักดิ์สิทธิ์อีหลีบ่เพิ่นว่าลองขอเบิ่งก่อนหน้าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยอธิษฐานขอเนาะค่ะ ขอกับแขวหมูตันแล้วก็แก่นขามสักยันต์เนาะค่ะ ขอว่าถ้าสิให้โชคให้ลาภมื้อแลงนี่ให้ฝันดีเด้อเพิ่นว่าค่ะ ถ้าศักดิ์สิทธิ์อีหลีก็ให้มื้อแลงนี่ฝันดีเพิ่นว่าค่ะ ให้มีโชคมีลาภเพิ่นว่าค่ะพอเว้าแล้วเพิ่นก็เอาแขวหมูตันกับแก่นขามที่สักยันต์สักคาถานี่ เอาไว้ใต้หมอนเพิ่นว่า ตกกลางคืนมาก็ฝันอีหลีเพิ่นว่าค่ะ ฝันว่าสร้อยสามเส้นอยู่ในตลับ ตลับกับตลับสร้อยเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นว่าสามเส้นอยู่อยู่ในตลับตลับเดียวเพิ่นว่าค่ะ แม่กุหลาบนี่ จับสร้อยเส้นแรกขึ้นมาเพิ่นว่า เป็นสีทอง เหลืองอลามเลยเพิ่นว่าค่ะแบบงามเพิ่นว่าพอจับเส้นที่สองขึ้นมา ตะขอนี่เป็นสีดำเพิ่นว่า แต่ว่าโตสร้อยนี่ เป็นสีทองเหลืองงามคือกัน เพิ่นว่าพอจับเส้นที่สามขึ้นมา เป็นสีดำเบิดเส้นเลยเพิ่นว่าค่ะ มีทั้งเบิดสามเส้นเพิ่นว่ากะตรงกับสิ่งที่เพิ่นเอามาเพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าแขวหมูตันนี่หมองกกมันนี่สิเป็นสีดำ ดำแต่หมองเงาหมองกกเพิ่นว่าค่ะ นอกนั้นเป็นสีขาวเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็แก่นขามนี่ก็เป็นสีดำเพิ่นว่าดำเบิดเลยเพิ่นว่าค่ะ ตรงเลยเพิ่นว่าค่ะ มาให้โชคให้ลาภคักๆเพิ่นว่า แม่กุหลาบก็เลยตีเลขให้เนาะค่ะ จากความฝันของเพิ่น เพิ่นตีให้เลขสามตัวนี่ห้าสี่ศูนย์เพิ่นว่าค่ะห้าสี่ศูนย์เนาะค่ะเลขสามตัวส่วนเลขสองตัวนี่เพิ่นให้มาสองศูนย์กับสามศูนย์เพิ่นว่าน่าจะเป็นเลขล่างเพิ่นว่าค่ะสองศูนย์กับสามศูนย์นี่น่าจะเป็นเลขล่างเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของแม่กุหลาบค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะเพิ่นว่าอย่าลืมตัดกับหมุนนำแน่กันไว้เพิ่นว่าค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ